ดี สบายใจ 1นะ 2มี สมาธิ หรือสติ 3ปัญญา ข้อ3จะไม่มาทันทีถ้าไม่มีข้อ1นะ ข้อ3จะไม่มาทันทีถ้าไม่มีข้อ2คุณต้องเอา1บวก2ก่อนถึงจะได้3 3จะไม่ใช่ความจำ คำว่าปัญญาไม่ใช่ความฉลาดความว่าความฉลาดไม่ใช่สิ่งที่จำ แต่เราถูกสอนมานะครับว่า คนนี้จำสูตรเลขได้จำนู่นนี่นั่นจำเทนจำศัพท์ได้เยอะฉลาด มีปัญญาที่ดีไม่ใช่ ไม่ใช่ ในความเป็นจริงก็คือปัญญาไม่ได้เกิดขึ้น จากความจำ เช่น สิ่งที่คุณเรียนอยู่เนี้ย คุณจะจำไป10รอบกี่สิบท่องได้ก็ตามนะข้อ1ถึงข้อ6ข้อ1ถึงข้อ3มันก็ไม่ทำให้คุณเกิดปัญญาครับ มันต้องเกิดขึ้นเอง จากการกระทำเองรู้ได้ด้วยตนเองที่ผมบอกคนที่เรียน15วัน เป็นยังไงรู้ได้ด้วยตนเองถูกต้องไหม ถูกต้องไหมคุณต้องรู้ได้ด้วยตัวเองแบบนี้หลายคนมากที่เขาทักมาแล้วบอกพี่เข้าใจแล้ว พี่เข้าใจแล้วสิ่งที่ติดตรงนี้พี่เข้าใจแล้วอย่างนั้น มีแต่พี่เข้าใจ ไม่มีคำว่าครูเตพูดใช่เลยครูเตถูก พี่จะต้องเข้าใจด้วยตัวเองครับคนที่เรียนจริงๆจริงไหม แล้วคุณค่อยวิวัฒนาการตัวเอง เก่งเอง ผมสอนให้คุณรู้ได้ด้วยตนเองครับ ไม่ได้สอนให้จำไว้นะ <coughs> 1 บวก 1เป็น2กขคง A B C ไม่ใช่นะ เพราะฉะนั้นดี กับสบายใจมันมาจากไหนรู้ไหม คุณทำดีหรือยังวันนี้ ทำดีคืออะไรต้องพาคนแก่ข้ามถนนเหรอฮะ อะไรก็ตามที่คุณทำแบบอย่างดีอ่ะ อาบน้ำอย่างดี นะ อารมณ์ดี แบบจริงๆ ปัจจุบันจริงๆนะ ไม่ใช่อารมณ์ดีเพราะอะไรเปิด YouTube ดู <coughs> แล้วมันทำให้อารมณ์เราดีจิตใจดีไม่ อารมณ์ดีจากภายในตัวเองจริงๆแบบด้วยความบริสุทธิ์ใจอารมณ์ดีแบบว่าเหมือนที่ผมเล่าให้ฟังอะว่า ทุกเช้าผมตื่นนอน ช่วงนี้เนี่ย เปิดประตูไปเจอแสงแดดรำไรต้นไม้ขับรถไปฟิตเนส นะขับรถไปเจอเทรนเนอร์ นะเขา train ส่วนตัว train เสร็จเหนื่อยนะเหนื่อยเหมือนกันนะ ออกมาดู นกดูไม้ข้างนอกแล้วก็นั่งค่าสมาธิ นะ แล้วผมก็หายใจ นี่คือบริสุทธิ์ นี่คือสิ่งที่ เราสบายใจจริงๆไม่ต้องพึ่งสื่อภายนอกเพราะสื่อจริงๆคือสิ่งที่คุณมองเห็นอยู่แล้ว แต่เราต้องพึ่งอะไรรู้ไหม โปรแกรมสั่งจิตโปรไอ้นั่นนู่นนี่ไอ้ ดูคนนั้นโอเคผมไม่ได้บอกว่าผิดนะ ผมก็เป็นคนบอกเองว่าให้คุณดูผมไว้นะ มันเป็นการจูนเริ่มต้นแต่ผมบอกว่าปลายทางของคุณมันต้องออกมาจากความบริสุทธิ์ ปลายทางที่คุณจะต้องเจอ อันนี้ช่วงแรกๆคุณมีอะไรทับถมมาเยอะคุณก็ต้องเอาอะไรที่มันไปแซะออกแซะออกเพื่อไป ล้างสมองใหม่เหมือนคุณโดน ไปเรียนมาอีกที่นึงแต่อีกที่นึงคุณก็ต้อง สมมติเรียนอนุบาล นะ ที่บ้านกขคง นะ กับเรียน อนุบาลที่นานาชาติคุณคิดว่าหลักสูตรเหมือนกันไหมไม่มันก็ต้องมานั่งแซะหรือเอาหลักสูตรใหม่เข้าไปแซะหรือเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วจริงไหม นะแต่ในความเป็นจริงแล้ว <coughs> คุณจะใช้จิตรวมภายในได้ มันต้องเริ่มจากตรงนี้เท่านั้น คือทำดีแล้วมันจะสบายใจจริงไหม อะไรที่คุณทำดีทำถูกต้องคุณสบายใจ และมันก็ตามมาจากอะไร เมื่อคุณสบายใจแบบ 100% ก็คือไม่มีมลทินใดๆ ไม่ได้ไปทำผิดใดๆนะเหมือนอย่างที่คุณพี่คนนั้นเนี่ย <coughs> ทำ ผมไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีแต่มันไม่สบายใจไงลาออกจากงานมาเลยอะ มันไม่สบายใจมันก็เลยตันอยู่ตรงนี้ ไอ้ดีไม่รู้อะ แต่ที่แน่ไม่ดีต่อใจแน่นอน นะ เพราะถ้าดีต่อใจมันต้องสบายใจ นะไม่ใช่ว่าต้องพยายามจูนไม่ใช่ อย่างนี้คนทุกคนเนี่ยลางานเลยนั่งจูนกันแล้วเดี๋ยวออกจากงานแล้วเดี๋ยวมีเงินเข้ามันจะไม่สร้างเหตุ นะครับนะ ต่อมาเมื่อคุณดีทำดีแล้วมันส่งผลไปถึงความสบายใจ อาจจะเป็นการรักษาศีลก็ได้อะแล้วแต่คุณจะทำบุญก็ได้ ทำไปเถอะครับทุกอย่างมีกลอุบาย ทุกอย่างดีหมด นะอย่าเที่ยวต่อว่าอย่าเที่ยวแสดงความคิดเห็นใดๆยิ่งโลกออนไลน์นี่นะ มีความคิดเห็นเยอะแยะมากมาย ที่เราไปเสพแล้วเราก็ไปคิดเห็นตามเขาเขาเสี้ยมเราไปทางไหนเราก็ไปอะนะ ข้อ2พอคุณดีและสบายใจ คุณจะมีสมาธิ คำว่ามีสมาธิคืออะไรรู้ไหม ตรงนี้สำคัญนะหลายๆคนไม่เข้าใจ มีสมาธิต้องนั่งสมาธิใช่ไหมต้องอย่างนั้นใช่ไหมนั่งสมาธิบ่อยๆจะได้มีสมาธิไม่ใช่ มีสมาธิคืออยู่ตรงนี้ ไม่วอกแวก คือทำฟังผมขณะที่คุณฟังผมบางคนเนี่ยยังแวบขึ้นมาเลยว่าโอ้ยเดี๋ยวต้องจ่ายค่าไฟโอ้ยเดี๋ยวต้องไปจ่ายนั่นจ่ายนี่เห็นไหมนี่คือสมาธิมันโดนดึงออกไป แต่ถ้าสมาธิคุณมุ่งมั่นฝึกจนมันแน่วแน่ มันจะทำให้คุณมีสติ และสมาธิเนี่ยแหละ มันเป็นตัวสำหรับผมนะสำหรับผมคนเดียวที่จะความลับนะเนี่ยความลับ อันนี้แพง คนที่เรียน15วันยังไม่ได้ความลับนี้นะ ลืมบอกไป แต่เอามาบอกตรงนี้ เพราะว่าไม่ใช่ว่าใครจะทำก็ได้นะ เมื่อคุณมีสมาธิแล้วคุณไม่วอกแวกบ่อย นะ แล้วคุณบวกกับจินตนาการ สูตรคือสมาธิไม่ใช่นั่งสมาธินะ มีสมาธิ แล้วบวกกับจินตนาการ คุณก็ไม่วอกแวกออกจากจินตนาการไง คุณก็อยู่ในลู่ทางของคุณไง ใครเรียน15วันบ้าง จำคำนี้ได้ไหม นั่นแหละคือคีย์ นะ คน15วันก็ได้ คีย์เอาไปต่อยอดนะครับ เพราะฉะนั้น มีสมาธิ มันทำให้คุณใช้จินตนาการได้ และก็อยู่ในจินตนาการได้ และสติของคุณ ก็จะตามมา สติคือ จิตสำนึก สำหรับผมนะ ใครจะนิยามอะไรก็ได้ แต่สำหรับผมนะครับ แล้วผมจะให้คำนะครับ หรือประโยค สั้นๆ ให้คนที่เรียน 15 วันนะครับ ประมาณ 1 2 3 4 5 5-6 บรรทัดนะครับ ที่ผมเคยเขียนเอาไว้ ผมไม่แน่ใจว่าเคยบอกในคอร์ส 15 วันแรกหรือเปล่านะ เพราะว่าสมุดเล่มนี้เก่า นะครับ จดได้ก็จดนะครับ ถ้าใครเรียน 15 วัน จำได้นะ <laughs> เนี่ยพี่เอาว่า ถ้าใครเรียน 15 วัน จดได้จด ใครไม่ได้เรียนจดไปครับ แล้วเดี๋ยววันหนึ่งคุณจะรู้ว่ามันสำคัญนะ มีสมาธิ บวกกับจินตนาการ คุณก็อยู่ในจินตนาการและมีสติแน่นอน เมื่อคุณรู้ว่าสติ สำหรับผมคือจิตสำนึก นะ จดนะ เมื่อคุณรู้ว่าสติคือความจริงเพียงหนึ่งเดียว ลึกแล้วนะ ลึกแล้วนะ คุณก็ควรซื่อสัตย์ต่อวิสัยทัศน์ของคุณสิ จริงไหม ย้อนกลับไปเมื่อกี้บอกว่าข้อ5อะไรวิสัยทัศน์หรือทัศนคติของคุณจริงๆวิสัยทัศน์จะเป็นทัศนคติก็ได้จะเป็นเป้าหมายก็ได้นะ เห็นไหมผมบอกว่าทัศนคติรอเป้าหมายมาใส่สิข้อ1เอามาใส่ข้อ5ใช่ไหมคุณต้องไวนะว่าผมไวนะ เห็นไหมสิ่งที่ผมสอนมันอยู่ข้างในผมมันคือผมไง นะคุณไวหรือคุณจดก่อนก็ได้ แต่เมื่อคุณใช้มันปุ๊บ แล้วคุณบวกกับจิตรวมภายใน คุณมีสติเมื่อไหร่สติคือจิตสำนึก วางจิตใต้สำนึกลงก่อนนะเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟัง คุณจะรู้ว่าสติคือความจริงเพียงสิ่งเดียว ความจริงเพียงหนึ่งเดียว คุณควรจะซื่อสัตย์ต่อวิสัยทัศน์ของคุณ นะ ถ้าคุณเข้าใจและรู้ว่าจิตสำนึกมีอยู่จริง คุณจะมีศรัทธาในจินตนาการของคุณ 10 ล้านเหรอ จิบจิบ คุณจะมีความเชื่อ ว่าสิ่งที่คุณจินตนาการเนี่ย มันคือเหตุมันคือสมมติฐานมันคือเหตุผลของคุณมันคือความจริงของคุณ ดังนั้น สิ่งที่คุณสร้างในจินตนาการของคุณ คุณเองนั่นแหละจะรู้ว่ามันคือเรื่องจริง ไอ้ตรงนี้เอาอะไรมาใช้ เอาความเป็นเด็กมาใช้ไง ในข้อ4จำได้ไหม ย้อนดังนั้นอีกครั้งนะอีกครั้งนะย้อนนะ ดังนั้นนะ ดังนั้นสิ่งที่คุณสร้างในจินตนาการของคุณ นะ คุณจะรู้ว่ามันคือเรื่องจริง นะ เพราะคุณสร้างมัน และทำให้มันเป็นจริง และคุณจะซื่อสัตย์ ต่อวิสัยทัศน์ของคุณ นั่นเพราะคุณรู้ว่า จิตสำนึกคือความจริงเพียงหนึ่งเดียว โอเคนะ ใครที่เรียน15วันเอาไปแกะเลย ใครที่ไม่เรียนก็แกะเล่นๆได้นะครับ